สุขแท้ด้วยปัญญา
นิทานเรื่องชายอิกเลนะครับ ชายอิกเลเป็นเรื่องของ หญิงสาวปกยอนะครับ ส่วนใหญ่คนปกยอจะตั้งชื่อ ตัวละครในนิทานเมื่อก่อนส่วนใหญ่จะเป็นชาเป็นดาวนะครับ ดาวเนี่ยคือ เป็นสิ่งที่อยู่ ประจำบ้านประจำเมืองอยู่ ถึงแม้ศาสนาใหม่อะไรจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าความเป็นชนเผ่าความเป็นเลือดเนื้อ ความเป็นจิตวิญญาณคนชนเผ่าคนปกยอยังอยู่อันนี้คือ
อีกอย่างหนึ่งที่คนปากยอมีแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่ดีๆที่มันกำลังใกล้จะหายไปก็คือปอเลเปลอครับปอเลเปลอนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ มีความหมายสำหรับคนปากยอเพราะว่าในปอเลเปลอเนี่ยปอเลเปลอก็คือนิทานของคนปากยอ ก็แต่ในความหมายของไอ้ปอเลเปลอเนี่ยมันจะมีพวกคำสอน เตือนลูกหลาน ว่าอนาคต ให้ระวังอย่างนี้อย่างนี้มันจะรวมถึงคำทำนายด้วยครับว่า ในข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงเราต้องระวังตัวยังไงซึ่งจุดนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ
แต่ว่า นิทานที่น้องๆเขาเลือกมานะครับชื่อ ชาอิกเล มีหญิงสาวปกยออยู่ครอบครัวหนึ่งนะครับ อยู่กับ ตายายนะครับประมาณนี้แต่ว่าเนื่องจากชุมชนนั้นเริ่มมีประชากรในชุมชนเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนทำให้อาหารการกินเริ่มขาดแคลนอะไรมากขึ้นทำให้คนเริ่มที่จะสะสมอะไรมากขึ้นมากขึ้นเวลาไปหาปลา มื้อเดียวมันไม่พอต้องหาอย่างน้อยมื้อสองมื้อเพื่อที่มากักตุนเริ่มมีการกักตุนอาหาร กันมาก
ละครเร่ มูเจ่ะคี เป็นการนำเรื่องเล่าของชนเผ่าปกากะยอ ที่คนเฒ่าคนแก่คุ้นเคย มาเล่าใหม่ผ่านการละเล่นของเด็กๆเยาวชนในหมู่บ้าน คล้ายเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุกคน ตระหนักร่วมกันถึงการพัฒนาทางวัตถุ ที่ถาโถมเข้าสู่ชุมชนของพวกเขา โดยใช้กลุ่มละครเร่ มูเจ่ะคี เป็นผู้สื่อสารถึงสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปของชุมชน
ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่แท้จริงได้สัมผัสกับวัฒนธรรมปกาเกอะญอที่แท้จริงมากกว่า ได้อยู่กับโชโบกะเรอเมื่อก่อนค่ะ
คือถ้าไปเล่าให้ เพื่อนๆหรือว่าผู้ใหญ่ฟังเขาจะไม่เชื่อ แต่ว่าถ้าเราเป็นไป ขึ้นไปแสดงให้เขาดู เขาจะไม่ได้แค่ความสนุกอย่างเดียว เขาอาจจะไป พิจารณาหรือว่าไปคิดพวกนั้นนะคะ
ในกระบวนการละครก็เตรียมตั้งแต่เรื่องความพร้อมของเรื่องร่างกายนะคะ สมาธินะคะความเชื่อนี่เป็นพื้นฐานของกระบวนการละคร แต่มากกว่านั้นก็คือมันมีกระบวนการสืบเสาะค้นหาความจริงในหมู่บ้านว่าในความเป็นปกยอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ
กลุ่มละครเร่ มูเจ่ะคีของเยาวชนปกากยอ บ้านหนองเจ็ดหน่วยนี้ ดูจะเป็นความสุขเล็กๆที่เติมเต็มทุกสิ่งในชีวิตของชุมชนได้อย่างงดงาม ฉากละครที่ทำจากผืนผ้าธรรมดา โรงละครที่พวกเขาสมมุติขึ้น ล้วนโลดแล่นมีชีวิตชีวาทุกครั้งที่เด็กๆกลุ่มนี้ เริ่มต้นเล่าเรื่องราวผ่านบทละคร ความสุขที่ได้รับจากมิตรภาพ ความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ความสุขที่พวกเขาได้ทำความดี ความสุขที่เขาสามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องพึ่งพิงวัตถุใดๆ ความสุขง่ายๆเช่นนี้เอง ที่คล้ายจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน
สุขแท้ด้วยปัญญา